เดี๋ยวจะพามาชมที่บูธของคาวาซากิกันบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า ปีนี้มีอะไรเป็นไฮไลท์นะครับสำหรับค่าย สายเขียวนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น ตัว แซด เอ็กซ์ หก อาร์ นะครับ ตัว แซด เอ็กซ์ หก อาร์ มันก็คือรถในตระกูล Sport Replica นะครับของคาวาซากิก็อยู่ในคลาสกลางนะครับ หกสามหก นะครับสำหรับตัว แซด เอ็กซ์ หก อาร์ คันนี้นะครับ ก็ยัง โดดเด่นด้วยดีไซน์แล้วก็ความสวยงามนะครับ ก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าปีนี้เนี่ยในบูธของคาวาซากิมีตัวไหนที่เปิดตัว ใหม่กันบ้างนะครับ มีอะไรที่มันเป็นไฮไลท์ที่มันน่าสนใจ เดี๋ยวจะพาไปดูกัน อันนี้ก็จะเป็น แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ คือถ้าเป็นต่างประเทศตอนนี้เขา จะเป็นตัว ห้าร้อย แล้วนะครับสำหรับคาวาซากิแต่ว่าในประเทศไทยนี่ก็ยังคงเป็น ตัว สี่ร้อย อยู่นะครับอ๋อต้องขออภัย ตัวนี้จะเป็น แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบนะครับ ส่วนถ้าเป็น Ninja ตอนนี้นี่ ถ้าเราได้ติดตามข่าวก็คือจะเป็นตัว Ninja ห้าร้อย แล้วนะครับ แต่ว่า ก็บ้านเรา เท่าที่ดูก็คือยังไม่ได้เปิดตัวนะครับ แต่ว่าจะมีอะไรที่มันน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกัน อันนี้ก็จะเป็น แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ นะเพื่อนๆ ก็ รถสี่สูบ สี่ร้อย ซีซี ราคานี่ก็เดี๋ยวน่าจะ ต้องรอวันที่ เอ่อเป็นรอบของ ของประชาชนทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเขาคงต้องติดราคานะครับ อันนี้ก็จะเป็น เค แอล เอ็กซ์ เป็นแบบวิบากตัวเล็กนะครับ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี แล้วก็ เค เอ็กซ์ สองห้าศูนย์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถแบบสไตล์วิบาก คาวาปีนี้ก็จะมีตัวที่มันเป็นตัวสปอร์ตวิบาก แล้วก็ไฮไลท์ก็คือตัวนี้เลยครับ ตรงที่แบบคนยืนมุงดูเยอะๆนี่ก็คือ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สุดยอด มันไม่ไกลเกินฝันแล้วนะสำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ ใช้รหัสว่า อี วี นะครับ อี วัน ดูตู้ชาร์จนะครับ มันก็จะมีตู้ชาร์จ แล้วก็สามารถชาร์จได้ ชาร์จก็ จะชาร์จด้านบนนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะฮะ มันมาด้วยร่างของตัว Ninja สี่ร้อย นะครับ มาในร่าง Ninja สี่ร้อย เลย คือทุกอย่าง เป็น Ninja สี่ร้อย ยกเว้นเครื่องครับ เป็นเครื่องไฟฟ้า ขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับ นี่ ขับเคลื่อนด้วยโซ่ แล้วก็ตัวบอดี้นะครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนปรับแปลงนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของตัวที่เก็บแบตเตอรี่ที่อยู่ด้านในนะครับ ว้าว เดี๋ยวนี้คาวาซากิพัฒนาไปไกลแล้วนะครับสำหรับ ตัวรถไฟฟ้าซึ่งเป็น เอ่อรถในแนวแบบออกดีไซน์มาในแนวสปอร์ตเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ถ้าเป็นค่ายอื่นก็จะเป็นแบบลักษณะของตัว automatic มากกว่านะครับ ก็จะเป็นเหมือนรถใช้งานนะครับ แต่ว่าอันนี้คือทำเป็นแบบรถสปอร์ตออกมาให้ สาวกคนที่ชอบคาวาซากินะครับ ได้ยลโฉมกันนะครับ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าเปิดราคาเท่าไหร่นะครับ นี่เดี๋ยวเอาให้ดูกัน แล้วก็จะมีตัวที่มันเป็นตัว naked ด้วยนะครับ มีให้เลือกเลยทั้งตัวแบบ เอ่อ fairing เต็มนะครับ กับ naked naked อยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวมาดู อันนี้ก็จะเป็น naked นะครับ โอ้ย อันนี้ก็จะ เอาแบบทรงของ แซด สี่ร้อย นะครับ เอามาใส่เป็น เอ่อรถไฟฟ้านะครับ
เรากำลังพยายามที่จะทำให้ราคา
ขอดูแบตหน่อยดิ โอ้แบตเป็นลูกเลยนะครับ ตรงนี้ บรรจุแบตส่วนที่ชาร์จชาร์จที่เบาะหลัง นะครับ ส่วนตรงถังน้ำมันนี้ก็ไม่มีน้ำมันนะครับ เพราะว่าเป็นรถไฟฟ้านะครับ ก็น่าจะเป็นในเรื่องของตัวระบบไฟ อยากรู้ราคามากเลย นี่แหละที่เป็นไฮไลท์ของคาวาปีนี้นะครับ รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ อี วี ของค่ายคาวาซากิ ว้าว Ninja อี วี นะครับ อ่ะ ก็ ในส่วนของตัว พี่ไฟฟ้าเปิดราคายัง ยัง โอเค รถไฟฟ้ายังไม่ได้เปิดราคานะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแนว โอ้สไตล์แบบ เออก็เหมือนพวก chopper แล้วครับนะครับ แล้วก็มีแบบ Rally Dakar ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ Versys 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 ก็เป็นรถ touring ของทางคาวาซากิเขาแหละนะครับ โอ้ ปีนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เอาเก็บบรรยากาศมาฝากกันในงาน Motor Expo ครั้งที่ สี่สิบ นะครับ ที่เมืองทองนะครับ ใครสนใจ คันไหนก็มาแวะมาเยี่ยมชมได้นะครับ ที่บูธคาวาซากินะครับ ก็มีไฮไลท์อะไรแบบที่น่าสนใจพอสมควรเหมือนกันสำหรับรถไฟฟ้านะครับ แล้วก็โดยเฉพาะคันนี้นะครับ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ นะครับ เก็บบรรยากาศมาฝากกันครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่บูธต่อไป